สบายดีสบายดีพี่น้องทั้งฟังเล้าเลย์มุสผู้สุขชนเมื่อนี้กะโมมิยังหลายมาพอๆกันคือเก่าน้ำเดี่งเล้าดีๆมาฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนๆคือเก่าเนาะ <c oughs> เนื่องจากคลิปที่แล้วเป่าเรื่องคอดเดี่งซิบสี่วันเนาะเดี่งไก่ออกส้นซิบสี่วัน มามื้อนีก้กะมาเว้าเรื่องคอดเดียง21วันหรือ21วันให้เพื่อนๆเฮาได้รับฟังรับหูนํากันเนาะโดยเฉพอะสําหรับเพื่อนๆหรือน,น,น้องๆเฮารุ่นใหม่เพื่อนๆใหม่ๆเฮากําลังก้าวเข้าสู่วงการเดียงไก่เนาะถือว่าเป็นบทเดียนที่ดี สำหรับเพื่อนๆหน,นองไม่เฮาทีกำลังอยากทันมาเดี่ยงไกลตีเพื่อสางอาชีสางไล่ๆกะเดี่ยงไปค้ายน้ำเดี่ยงไปออกส้นน้ำออกตีน้ำเพื่อสางไล่ๆสางือเสียงกาหน้องเมื่อไม่เฮากะต้องฟังไหวเด้อ,เ,อเพื่อเปลี่ยนบทเดียน เพิ่มเติมเล็กๆนน้อยมอน้ก็มาเบาถึงคอดเดี่ยงยี่สิบเอ็ดวันให้เพื่อนๆเท่าไรครับฟังอาวุญยยังกะมาฟังกันไเลยเนาะเพื่อนๆเนาะขั้นเขามาแล้วกับฝากในเล้อฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามส่องคีปบระบุษน้ำแนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้ง ผมเลยจัดทำอีกต่อไปเนะาะแนะนํำเร่ียงเล่าดีๆมาลงให้พี่นองเฮ้าเพื่อๆเฮ้าเลยับฟังให้รับูน้ำกันเรื่อยๆ,ๆนอยอ้าถ้าพร้อมกันแล้วก็ับไปฟังกันเลยเนาะขอดเดี่ยง2 1วันเริ่มแรกเฮ้ากับตองหาอย่างเส้นพวกเขาพวกยาลบพวกจําเพ็นจะเป็นพวกบอราเพชรหดเครือเขาห่อเครื่อเทศ แตงกัวพวกนี้เนาะเพื่อมาเสริมยาที่เข้าสื่อมาใส่เ,เพราะอะไรมันกินเสริมก่อนก่อนอื่นนี่ก็ต้องเข้าใจว่าขวดเลียงยีสเบ็ดันนี่ไก่เขานี่ต้องเป็นไก่ที่ขัดพานหรือไก่สนามมาแล้วบอ่ว่าจะเป็นไฟหนึ่งสองไฟสามไฟเออเข้ากันน้ำมาเลียงยีสเบ็ดันอ่ะเริ่มกันไดยเนาะ คือยีสต์วันนีเขาต้องเข้าใจว่าเขาเริ่มเดียงยีสต์วันเนี่ยเขาเสียเริ่มเ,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 เอาวันไรเป็นมือเดียงกันไฮไลท์เอาลดเดินย,ยังเซนเขาสิยพักสองวันนี่เขาก็เริ่มเดียงเลยวันศุกร์เอ้เขาสิเขาสกีดว่าสิยพคคักวันหนึ่งเขาก็เริ่มเดียงวันเสารเอ้าบอกเลยเลยว่าเริ่มเดียง,ว,ยนนงวันศุกร์เลยเริ่มเดียงยวังงนศุกร์เนาะตอนเสวกะเอาวินกองสี่สิบสี่สิบ หลังจากวิ่งกองแล้วครบซีซีบแล้วก็มาให้มันวิ่งซุมถ้าก็ตั้งใส่ประมาณซิบหน้าที่วิ่งซุมหรือสิหาหน้าที่หลังจากวิ่งซุมแล้วก็มาวิ่งดูเออเอาซำคันมีเวลาเนี่ยก็ยีซิบหน้าที่ซะวิ่งดูยีซิบหน้าที่วิ่งซุมยีซิบหน้าที่จบแล้วก็อามอากาศน้ำป้อนยาให้มันกินป้อนยาป้อนเครื่องเทนเครื่องขาอง้าวห่อพวกนี้มันกินแล้วเรียบร้อย แล้วเอาเขามันกินอปกาดแดดไว้เด้อยามเสารากาดแดดสมบัอดหอดจังหน่อยเพราะกาดแดดหอดแดดเขาก็เก็บไว้เนาะเดผื่นขันมีดูเนี่ยกัดใส่ดูไห้มันเดินเด่นใส่โฮมไว้พอต้งมาตอนบายประมาณใบสามห้าใบสี่เฮาเฮ็ดคือเก่าบินกอง4ีซิฟบิงซุ่มยีซีฟบิงดูก็ไก่นัวมันกัดยีซีฟ หลังจากได้เก็ไม้ให้กาดน้ำกินหญ้าป้อนเขาเรียบร้อยกาดแดดจังหน่อยแล้วย่ำแรงวิตามินดีเออวิตามินวิตามินดีไรกาดแดดนี่ย่ำแรงแหง้งมีวิตามินไลายหลังจากกาดแดดแล้วก็เก็บไว้พี่นออกเขาไอ้กินก้านยิ้ข้าวเปลือกเขาตัวเมืองไก่เขาว่าขัา้นไก่เขาอ้วนแห้งเขาอยากเดืยงมันพร้อมขา้นไก่กินซ้ำกรมรมรวมๆนี่เออเมืองกรณีไก่ขั้นไก่เขาพร้อมเขาอยากเดืยงมัน นี่นำน้ำหน้าขึ้นมาจังนเอยครับไก่กินใช่ไรไรเฟื่อมันขึ้นมากแต่พอมาก็ให้อ้วนแห้งพี่น้องให้ผู้ดีพองามอ้วนได้มันปีนโมยากขึ้นพี่ตีก็มูมันก็ดเนนยินได้หยาบโไราณเงาเด้อพี่น้องเด้อพอม,มากันี้มันยืนใน้หยาบโไราณเงาเวลาตีก็มูหลังจากหันมากะมือต่อมาเากับกนุ่มพี่น้องมือต่อมาก,กับน,น,น,นุ่มนุ่มไก่กับนุ่มยญ้าเสาร์นี่ตั้งเอา20นาที หลังจากนุ่มเลียวเรียบร้อยถ้ากากาดนามกินยาคือเกาตากแดดจังหน่อยสมอนฮอดเก็บวบกีนเขาละเก็บวบตอนแลงมามากาดนามตากแดดจังหน่อยกินยาป้อนเขาละเก็บวบมันนอนเอ๋ตื่นสามารถออกร่างกายอีกเฮ็ดยู่จังสันเลยพี่น้องให้วันเบียนวันอร่างกายมือนีนุ่มมือนีมือหน้าเมาร่างกายนุ่มให้เปียนวันเบียนวั่นเบียนวันไปจดครบ สิบแปดวันสิบเก้าวันออพี่น้องกับอาหารใส่มาวันเวียนวันน,นั่นแหละครบสิบเก้าวันปูยืดเรื่มมาว่านเวียนวันเลยพี่น้องมือนี้ออกกําลังกายมือน,นุม่มมือนี้ออกกําลังกายมือน,นุม่มไปจนครบสิบแปดสิบเก้าวันถ้าเราจะพักมือหนึ่งก็เอายี่สิบวันเนาะแนะน้อย่างไงพักมือหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นผ้าหมาเพราะว่าผ้าหมาอ้วนบอดีผ้าหมาอ้วนแห้งในบอดีแหละเออ ไปยืนในยาก็มูกับเซ็ตมูวินมูอยากเขือน,น,น,นพม,ม่าต้องพิวเป็นโรคเพลียปากไว้แข็งไว้โยกสิ่งนอกมาหลอกต้องพิวเดียงมันโตแน่นอวนโมดีพม่าเด็กพี้องเด้อหลังจากมอ,มอสีออกสดนนี่คือว่าสีเดียพาสีเก็บไก่ผักไก่หมื่นหนึ่งง เขาเลี้ยงมายี่สิบวันเนี่ยเขาก็บพักหรือว่าซิบเขาวันเนี่ยเขากับพักแต่ถ้าตามหม้อสมนะพี่น,น,น้องเด้อสิพักสองวันหรือวันหนึ่งก็แล้วแต่ตามหม้อสมไก่เขาเบิ่งไก่เขาไหลเบิดเขา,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 ากับพักหลังจากเขากับพักเนี่ยเขาก็บรรตงเท็ยนยังมันดวงลายเออมิเตะมันอยู่แบบสบายใจอยู่แบบสบายไก่ละหามสิ่งสำคัญคือหาม หามใหญ่มันหามใหญ่ที่นอนเด้อพี่น้องเด้อระวางเดี่ยงในขอดเดี่ยงยีเดีดบ้นหามใหญ่ที่นอนไก่เป็นเน็ดขาดเพราะว่าไก่มันสีนอนบอระพลมันสีตื่นสีแบบบบคุนเคยกับที่นอนของมันมันสีเป็นไก่นอนบอระพลข้านอนบอระพลแล้วมันสีบรอนนอนเป็นไก่มันกะสีข้าวกะเดี่ยงหยามันสีบรอนสมบูรณ์ในไกบรอนนอ่อนหนึ่งกับตัวมุ้งขอบไใบมวยยุ่งขับไปกัดมันมันสีบรอนนอ่อนไก่มันได้พองพอเนี่ยไลเต็มที่สบายสบายเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเขียดลับเจ้าหน่อยเออเขียดลับดันซองสิงท่านคือยายาลบเขากลับไปหายาทีแบบซุ้มใหญ่ฟ้ามใหญ่ที่เขาตีสนะเงินเป็นแพง,พง,พงมาเ่ากับถามเขาบอกเขาใส่ยายงังขั้นห้าหูแล้วเขาก็ับนำยาสมน,นันมาใส่กับไก่เขา้าแล้วก็มวยขามวยเกินให้มันผู้ดีผู้ดีกับไก่นั่นแหละเด้อพี่น้องเดอ้ออย่าลืม วันเวียนวันออกร่ากายมือนึงรุ่มมือนึงไปจนครบหมดแหละซิฟกวันหนึ่งยสิบวันก่อนเัาสิเก็บไก่ไปออกผี่เด้อพี่น้องเด้ออ่ะกะทานทานใดหรือว่าเพื่อนๆคนค้นเข้าใจบโบัาเจนกะฟังหลายๆรอบหรือคอมเมนต์ถามกันกะไรมิยังกะถามกันเดี๋ยวเล่าดีๆกะคอมเมนต์ถามกันบอกกันกะไรนั่บางทีบอกโอ้ถือกะมีเนาะผิดพลาดประการไรกะบอกกันนั่ ก็พีนองเด้อเพื่อนๆเด้อสำหรับน้องเมื่อไม่เข้ากะต้องเอาไปเป็นบทเดียนไว้ลากาฝากน้ำพี่นองอีกาฝากส่องคีปนบุรผู้ลงได้ไกลส้นไปในอมมุกอมใจเขาพี่นองเข้ากันนะฮะเพื่อนๆท่านผู้สุขสุขคนเพราะว่าจะเป็นฟังไทยหรือฟังล่าเนาะเป็นพี่นองกันเบิร์ดเพื่อนๆกันเบิร์ดในวงการไกลห้องหักแพงกันไหวเนาะพีนองเนาะฝากน้ำแนช่อง ลากาสุดถ่ายเด้อพี่น้องเด้อขออวยพรให้พี่น้องเขาจงมีสุขภาพแข็งแรงหลับหลับด้วยๆหายเจ็บหายจนเนาะเออมีความสุขมุสลิสุขคข,ขอมุขขอบใจสบายดีสวัสดีครับความรอ ัอง,อ,งอันนี้เป็นสายเดือดแดงดอม้านครบีกับเลยพี่น้องเนอตอนนี้เป็นพอพันอยู่รักสองโดหกสองโดเจ็ดนี่แหละ